ครับ สวัสดีครับ ผมเฉลิมพันธ์เหรียญทองนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง เรื่องของการฝึก การเล่นฟุตบอลของเยาวชนนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube มานานแล้วนะครับ วันนี้ก็ มีเวลาว่างได้นั่งทำคลิปเพื่อเพื่อ ถ่ายทอด นะให้ให้พวกเราในในสายโค้ชที่อยากพัฒนาเด็กๆ หรือว่าสอนเด็กๆได้ได้รับทราบข้อมูลนะครับ ในการฝึกของเด็กๆครับส่วนตัวของผู้สอนเองหรือว่าตัวโค้ชเองเนี่ยเราต้องยอมรับว่า สมัยใหม่เนี่ยในฟุตบอลเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่ทุกวันตลอดเวลาเพราะนั้นตัวโค้ชเองเนี่ยต้องต้องขวนขวายหาองค์ความรู้หรือว่าหาความรู้ใส่ใส่ตัวเองตลอดเพื่อเพื่อจะนำไปพัฒนาหรือว่านำไปสอนให้กับลูกศิษย์เรานะครับ ซึ่งองค์ความรู้พวกนี้แน่นอนนะครับ มันหาได้ตามทั้ง ใน ในแท็บเล็ตในมือถือในสมาร์ทโฟน หรือว่าใน YouTube หรือว่าในเพจต่างๆ ใน Facebook ต่างๆเดี๋ยวนี้ก็มีข้อมูลที่ ออกมานำเสนอให้กับพวกเราชาวโค้ชได้เรียนรู้ได้หาข้อมูลกันอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นข้อมูลพวกนี้ถ้าเกิดโค้ชคนไหนได้ใส่ใจกับมัน แล้วก็นำมากลั่นกรองว่าข้อมูลไหนมันดีหรือว่าการการวิเคราะห์การให้ข้อมูลต่างๆ ตามเพจที่ที่เราคิดว่าดีเราก็ควรจะเก็บออกมาใช้แล้วก็ มามาเพิ่มพูนให้กับลูกศิษย์ของเรานะครับวันนี้ ผมอาจารย์บี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องของการ ฝึกเด็กๆในเรื่องของการเล่น small size นะในการเรียนรู้เรื่องของพื้นที่ในการเล่นฟุตบอลคือเด็กๆเดี๋ยวนี้เราเราควรจะให้เขาเรียนรู้เรื่องพื้นที่ตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่า ฟุตบอลในสมัยใหม่ถ้าเด็กๆยังไม่รู้พื้นที่แล้วลงไปเล่นเนี่ยเขาก็อาจจะวิ่งกันสเปซสปาวิ่งกันมั่วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับวันนี้ผมก็ขึ้นหัวข้อมาในเรื่องของตัว Passing Support Zone หมายความว่าการส่งบอลและการเคลื่อนที่สนับสนุนในแต่ละแดนนะครับ เราไปดูแบบฝึกกันว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในแบบฝึกที่ผมเขียนมาเนี่ยก็จะมีตัวโค้ชเอง นะครับ เสื้อสีขาวแล้วก็มีผู้เล่นฝ่ายรุกเสื้อสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ผู้เล่นฝ่ายรับนั้นเสื้อสีแดง นะครับ แล้วก็มีผู้รักษาประตูนะจะเห็นได้ว่า ในในในบล็อกด้านข้างเนี่ยผมทำไว้เป็นหกบล็อกทางด้านซ้ายมือผมในบล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สามบล็อกที่ห้าจะอยู่ด้านซ้าย นะครับ แล้วก็บล็อกทางด้านขวาริมสุดบล็อกที่สองบล็อกที่สี่บล็อกที่หกเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวา นะครับ แล้วก็ส่วนตัวบล็อกแรก ตรงนี้ก็เรียกว่า defense เอ่อ building zone อันนี้ก็เป็นเอ่อเกมตัวตัวรับเริ่มเกมรุกจากแดนหลังอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวกดดันหนึ่งคนที่อยู่ในโซนนะครับ พอมาในโซนที่สอง middle building up zone หมายความว่าตัวเนี้ยเป็นตัว สร้างเกมรุกจากแดนกลางก็จะมีโซนนี้อยู่นะครับโดยมีผู้เล่นฝ่ายรับสีแดงสองคน แล้วก็ผู้เล่นฝ่ายรุกสีน้ำเงินหนึ่งคนนะครับส่วนด้านข้างนั้นมีตัววิงแบ็กอยู่สองฝั่งสองข้างนะครับแล้วก็พอมาโซนที่สามก็คือ finish zone finish zone ก็คือตัวตัวตัวบนสุดท้ายก็จะมีของ striker หรือว่าตัวศูนย์หน้าหนึ่งคนแล้วก็มีเซนเตอร์แบ็กของสีแดงสองคนนะแล้วก็มีประตูหนึ่งคนอันนี้ก็เราแบ่งเราแบ่งเป็นโซนนะแบ่งเป็นโซนมาให้เห็นว่าให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าออกสนามเนี่ยมีมีโซนการเล่นนะหน้าที่ความรับผิดชอบใครอยู่ตรงไหนหรือว่าใครจะไปเล่นร่วมกับใครนะครับอันนี้ก็คือเอ่อหัวข้อหัวข้อในการฝึกก็คือ Passing Support Zone นะครับในตัวนี้ก็มีพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะแบบฝึกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันอีกทีหนึ่งครับทีนี้เราไปดู concept เด้ concept ผมให้มาว่า concept หรือว่า coaching point นะครับการเคลื่อนที่ของผู้เล่นตั้งแต่ center back wing back midfield แล้วก็ศูนย์หน้านะคำนึงถึงอะไรฮะมุมระยะการมองพื้นที่ในการเล่นร่วมกันอันนี้เราก็ฝึกเด็กๆให้เขารู้ว่าเมื่อเล่นเล่นตัว Passing Support Zone เนี่ยเราเน้นไปที่ของมุมมุมระยะในการส่งบอลในการช่วยเป็นยังไง การมองของรอบๆเพื่อเก็บข้อมูลเป็นยังไงการรับรู้สถานการณ์รอบตัวเป็นอย่างไรอันนี้เราก็ควรให้เด็กๆได้เรียนรู้นะครับพื้นที่การเล่นพื้นที่ในการที่ได้ร่วมกันเป็นอย่างไรให้เขารู้ด้วยว่าฟุตบอลอยู่ตรงนี้แล้วใครจะต้องไปเชื่อมโยงกับฟุตบอลบ้างนะสอนให้เด็กๆเขาได้รู้การเคลื่อนที่ไปด้วยสอนให้เด็กๆเขาได้รู้การการ support ว่าใครจะเล่นกับใครไปด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกกันนะครับ